สุเลงเศร้าว่าฉันเป็นกะลีเท่าแล้วบ่มีเงินใจ ก็แล้วแต่เขาเฮานี่สบายสบายมีอยู่ดอกแต่ว่าบ่ใจเพราะเฮานี่ดีมากก่อน อะขอมือคนโสดหน่อยค่ะ ปาดมาหลายแท้ ผู้ใดโสดเอามือข้างนั้นเด้อซอยเจ้าของ ว่ามีผัวก็ตายโลด <laughs> เอ้ยสวัสดีค่ะกะลีเมียงเลยขอคารวะกะลีบ้านโหนน้อยทุกผู้ทุกคนค่ะ โอ้ยสะอ่อนพี่น้องคณะซื้อบัตรยังมาลวงมาอะไรโอ้ยคนไหลแฮะ หากว่ามึงเอ้ย โอ้ย แม่ลูกอีห่าได้ประมาณคนหลุมวะนี่ลมพ่อลมแม่มาจะได้มาเลิกคักเลิกแน่ก็มาทางเข้าบ้านโหนน้อยอรถ สั้นพูดจากแค่ทางแล้วอบตอบตก็ได้ <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมาที่ว่าแม่น เมียผู้ใหญ่บ้านบ่แม่นได้นี่อันนี้บ่แม่นเมียผู้ใหญ่บ้านค่ะ เมียน้อยเหล่าค่ะ บ่อยแต่ซื้อได้ขายหนีไงอยู่ค่ะ <laughs> ผู้บอผู้ใดผัวค่อยดนา ผู้ใหญ่บึ้มนั่นดิ <laughs> ตะกี้เอากันกับเราอยู่พี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ป่าแล้วจังไหนจังป่ามาที่ข่อยเราเงย ทางก็จะละเอียดจะว่ามันลูกซีอารมณ์ ห่วงอยู่อาอาปะเด็กันทางอยู่ว่าสั่นอยู่ อีแม่เอ้ยค่อยเฮ็ดกิจการอีหยังก็บ่ขึ้นบ่เกินเล่นไพ่เล่นไฮโลก็บ่ขึ้นเล่นหีเจ้าของขึ้นตลอด <laughs> อีแม่ วันนี้ค่อยสิเว้าพื้นขนได้ปะเนี่ยปกติก็ว่าเป็นคนเว้าพื้นขนจากเฮียเอออีคนข้างเหียนนั่นเมียตีกันจะกับผัวก็อย่างว่าผัวเมียคู่เนี่ยผัวมันก็ชั่วคืออย่างกินตายตั้งแต่แล้วงามเมื่อแรงมาตีกันดูกมาซี่กันวะนี่เมียซี่แล้วก็ตีแล้วก็ซี่แล้วก็ตีแล้วก็ซี่แล้วก็ตีวะนี่เมีย
สุรานาลีกินเหล้ามีความสุข ลืมความทุกข์ให้หายคลายกังวล
สุรานานี่พ่อแม่มึงอย่างกินแต่เราเขาบ่แดกจะมาขึ้นแดกกับเขาเด้ากับบ่ได้ หัวสวดซ้ำหน้าหมา
ที่เราจังได้คุยกูบ่แข็ง
มันจะแข็งแม่มึงไอ้ทักแตกแต่เราหัวสวดมันกูบ่ต้องไว้เฮ็ดเสียเนี่ยแนวเด้อ
เอาว่าได้นี่สิห้ามสิผากันกูติ
ปากกะกับกูมือนี่กูบ่ได้อ่อนซ้อน
กันสิห้ามสิผากันนี่มูดมานี่ก็ปั่นกันไปเลยบ่ได้
จ่าปันมูดปันนั่งกับกูเพราะมึงอยากได้หยัง
กูอยากได้เรา
มึงอยากได้เรามึงมาของเราจะให้เขากูเฮีย มึงเอาไปเลย
องค์ใส่น้ำกูก็เสียว
อยากได้หัวโอ่งกูพร้อม มึงสแตกน้ำในโอ่งมันเบิดมึงจะง้อโอ่งกูไป หัว
ที่สำคัญ
ไม่นางอีก
นี่ทกสที่กูมาเนี่ยก็ปันกันไปเลยพวกเรา
ปาท้อมึงสิว่ากูบ้าใจมึงสิว่ากูขี่ที่ตี
เฮ้ย
อันนี้นี่มึงเอาไปเบิดเลยบัดสิว่ากูบ้าสปอร์ต ว่าใจไป
สบายใจแล้ว
โอ้ย
สุภาพกันเป็นแม่ตัวอย่างแกตีกันออกมาฮะเนี่ย
โอ้ย
ตีกันผิดแมงบ่
อ้าว
บอกว่าบมวนตายพ่อมึงแค่มาหานี่แหม
ผัวชัวชามหน้าหมาสเต็กตะเหล่าจะมันบ่อยากได้จักเม็ดคักซะ
เอาคันมึงว่าบ่ดีมึงเอามันเฮ็ดหยังซะนะ
มันค่อยไงเนี่ยเหรอยาย บ่อยากผีอยากพานกระดอกยายเอ้ยอยากอายพี่อยากอายน้องเมื่อใดก็มีแต่เถียงกัน
โอ้ยเราอยู่นี่ยังดีกันมาสันทอง
ก็บ่อยากผีอยากพานกันหรอกเนาะ
โอ้ ยเอาของเอ้ยเป็นหยัง
ความไหนล่ะยาย
โอ้ยผัวเมียคู่หนึ่งอยู่เมืองเลยบ้านเอ้ย
ฮะ
ไม่คาถาดีเอ้ยไปบ่ตีกันเลย
มีคาถาดีเป็นหยังจังว่าบอกน้องบอกลุงในคาถาหยังล่ะยาย
ฟังไว้เด้อพี่น้อง จะหาผัวจนวัดมือไต่ต้องมองมันมวนกับผัวซะดิ
เว้ามันมวน
จังงาง
เว้าว่าจังไหน
จ้าจ้าเท่านั้น
เว้าจ้ากับจ้า
เออสองความสั้น
โอ้ยเว้าน้ำมันมันมวนข่อยละเคยแต่ปล่อยแต่ดาข่อยสิร้องเบิ่งอยู่ดอกยาย
ๆไป
เฮ้ยเอาเฮ้ย
มาและบ่พี่กี้
จ้า
เอามวนตายแม่มัน พี่กี้
จ้า
มือแรงพาไอไปคาราโอเกะแน่เด้อ
จ้า
พี่กี้
จ้า
กูได้ยินข่าวว่ามึงเอาเด็กน้อยไปฉี่ใส่เถียงไว้ในบุญติ
จ้า
ว้าย แม่มึงเอ้ย พี่กี้
จ้า
กูกวนตีนกูตี
จ้า
พี่กี้
จ้า
มึงเอาเป็นสองคำอยู่ดีเดี๋ยวนี้
จ้า
แม่มึงพี่กี้
จ้า
อยากถึกตีนกูตี
จ้า
อีหาเยี่ยตับเยี่ยปอดมึงเอ้ย มาซัวตายพ่อมึงอีหามึง
สัวแนวไหนเจ้านี่
เฮ้ยกูว่าให้เราส่งของกะที่เราส่งของจะซี่ผัวกะตีมึงตายทุกตัว
ข่อยก็คนซื้อเนาะเฮ็ดจังไหนขันเอีย
เออโพสซื้อโผเอาจังซี่
เอาจังไหน
เจ๊สิพาไปเอาของดักของดี
พาไปเอาของดีอยู่ไส
โอ้ยจะสารไม่แง่ผัว
ว่าอีหยังล่ะของดี
ปูมานาคี
มาหน้าที่จังไงพาไปเอาของดี
กูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนตีนกูแน่ๆกูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูน่ะของ
ของจริงของแท้ว่าแต่แม่มึงใส่เอาไปเนี่ยเป็นหยังจะไปบูชาของดีนะเพิ่นมาเร็วๆใหญ่เฮ้ยมาไปบูชาของดีข่อยมาเถอะดอก พาข่อยไป
ว้าย
หาหนังใหญ่
เออผู้ใดมาสตาร์ทรถอยู่นี่มึงบ่ฮู้จักความแม่นถ้ากูที่เว้ากัน
ฮะ
มันจะไปทางนี้
เป็นหนัง
ผัวที่ตีมึงอีก
เออแม่นี่ไปตั้งข่อยไปตั้งคุณ
จากเจ้าย่ายหมอเฒ่า หมอวิชาข้าถาใส หมอคุณใส่ซื้อกล่องไผกะย่องวัดเดดี นอกจากนี้ยังมีนวดมนต์เสน่ห์ น้ำมันไทยให้คนหลงสีใสไผ่สิตายย้อน ตาวันซ้อนข้าขาคอย มีหอดคู่ของไง ไผ่มาเลี้ยนคู่ไปไงซ้ำตัวอีเลิงไส้ไหนพอบ่อยากมี สุเมื่อนี้คนกะเลียนมาหา มาบูชาของดีแม่นบ่มียามวาง ผัวเมียไผ่ป่าห่างในเที่ยวมานับบ่ถวยดวงไผ่สวยแลนหอดที บ่มีวางแต่ละวัน เอ้ยพี่น้องเอ้ย ถ้าลูกถ้าเห็น ถ้าเห็นเขาจะของ ข้าเองคือแม่มดหมอวิชา หมอท่าถาหมอถอดหมอใส่สาวสมัยอย่างเลี้ยนคู่ของไงกับเที่ยวเรียนมาหาซุ่มพอนี้พ่อป้ากระแตกมาเบิดบานเดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่าคนผัวป๋าหลายที่นั่งถ่ายอยู่เฮียนกันนะ
อีหาแย่ปอดเหมือนหอดสารพะเล็บ
ฮอดแล้วติยาย
เออ
อุ้ยฮอดแล้วก็เข้าไปโลด
มึงฟ้าไปหาโพด
เอา
ลูกศิษย์เพิ่นหลายสั่งศิษย์แหง
อุ้ยไปหาแม่หมอก็ได้จับบัตรคิวไปไปโรงพยาบาลพุ่น
โอ้ยป่านนั้นละโว้ย นั่งท้าอยู่นี่สะก่อน
สิทาจะข้าวฉัน
พี่น้องพี่น้องบ้านหนูน้อยขา สิเข้าไปหาสารไม่ยผวงทั้งทีต้องไปคอยยองไปก็ยองไปจังไหน กวักกินเสาเหียนเราจนที่ผูกหมดแล้วต้องไปคอยยองไปจังซี่พี่น้องยองไปสิยองคือจังไปล้างบักเตียง โอ้ยมันทำไมวังเวงแล้วเกิดจังเลยอ่ะว้าว แม่มึง ป้าดอ่างตะบามือปิดโป้งมาอีควายเอ้ย ตีเจ้าบ้านหลังกูแดง เพจมึง เฮ้ย ไม่เงี้ยพวกวันนี้
เออ
ป้าดตัวเป็นเป็นตัวสดๆอีหลีน่ะ
เนียน เออ
อ๋อ
มึงมีธุระอย่างจังมาหา
เอาแต่แต่งตัวมาคือสิไปวันเกิดผู้ใดนี่
เอามันเกิดพ่อมึงอะแล้ว
เจ้าอยากร่ำอยากรวยบ่
อ่ะก็อยากรับเหนือค่อยเหรอเนาะคนเกิดมานี่
เอากูก็เจ้าเป็นเลยล่ะ ที่สำคัญอีฮานี่เงินในบัญชีมันมีเป็นล้านคุณ
ดี
ต้มเอามันเด้อ
เออ
ต้มแล้วเดี๋ยวคอยจิบอื่นนะข้าวเดียว
นั่นหอดกูต้องหิวเข่า
ว่าพูดอีฮาเนี่ยพี่น้อง คำว่าเป็นอันลงท่านข้อจะว่าเท่เบิดเอาโลดกี่ที่ก็อย่างนี้ก็ให้
ไป
ข้าวพวงสแต็กแม่มึงไง
เขาพูดกูจนฆ่าเบิร์ดฆ่ามึงเลย ฮะ แม่มึงกินได้เพราะคือแหล่แท้
นี่แหละเขาเรียกว่าบะหมี่ชาโค
โอ้ย เออเออ
หอดสารมึงหอดอันคิวมึงแล้ว
หอดคิ้วกันเลยบอก
เออ
มาหอดไอ้แถบบัดกูไปโรงพยาบาลไปแต่เศร้ากูรู้ว่าได้ตัวอัด แม่หมอตีนี่ยาย
จ้า
ซอยฉันเนี่ยแม่หมอ ผัวตีผัวขาฉัน เอาเสียงหัวจะได้ไม่เป็นแต่หีเชี่ยวแท้
วาย แต่แกมึงอยากกล้ามาในบ้านของกูนั่นกูก็สามารถทำได้ดวงชะตาของมึงได้
ดี
เออ
มันเป็นแต่ซักสิใช่ไหมหมอทำได้ดวงชะตาฉันเนี่ย
จังมึงนี่ไอ้ขุนตาเลยแลน
จ้า
แกตัวมามันสิเท่าเด้
โอ้ยผ่าเท่าเพื่อนน่ะ
อีขานั่นคือกัน
เป็นยัง
แกตัวมามันสิได้นั่งอยู่นอนกิน ขาสิไม่ได้แกดินสิได้จี้ตลอด
มันมาคือสบายใช่ไหมหมอ
มันสิเวลามาพาด
ซอยฉันเนี่ยแม่หมอหัวตีหัวขาจังสิเหตุจังไหน
โอ้ยมันบ่ยากมาบูชาของดีนะเม
บูชาของดีอีหยังเหรอแม่
กุมารหน้าที่
กุมารหน้าขี้
เออ
เฮ้ยกุมารหน้าขี้มันจะใส่เหรอแม่
เอากูได้มาตาดูนคุณแล้ว
พระธาตุหน้าดูนสารคามพุ่นน่ะ
แม่พญาดูนพะลุงกูนี่แม่
ว่า ยศใส่เหรอแม่กุมารหน้า
นั่นเอง
ใส่ของว่าหัวผ่าไว้ดีแท้เปิดในคอยเบิ้งได้เป็นหยังกุมารหน้าขี้ของดับของดีของแท้ กุมารหน้าขี้จะได้มาคือกุมารลิงใช่ไหม มันเป็นลิงจิมมี่ก็ไฟจะดูดมาทีนี้แม่ รูปปั้นทีนี้
แม่น
โอ้ย โอ้ยที่เป็นรูปปั้นเพิ่นแช่น้ำโดนเนาะคือ
เอาคือว่าจังสัน
เอาจะมาเห็นตีแหนกว่าขีตะแล่แล้วติ่มอยู่นี่เขาจะดึงออกให้
โอ้ย อาไปหารถลูกเพิ่น
ฮะ
สามสิบครั้งนี่นี่
ศักดิ์สิทธิ์โอ้ยขันมาศักดิ์สิทธิ์ก็ขอกราบขอบ่ายเนี่ยฉันแม่
เออ วายเพิ่นโลด
<laughs> สาธุเด้อแม่เอ้ยศักดิ์สิทธิ์อีหลีให้ผัวผู้ขาเศร้าเหล่ามื่อนี่แน่เด้อสาธุเออ ผู้ใดขี่บอกกอกคอย
อิทธิฤทธิ์เพิ่น
ที่
เออ
ขออธิษฐานอีกเจ้าบาทเนี่ยฉันสาธุเด้อแม่เอ้ยขันแม่นผัวผู้ขาเอาผู้ใดมาอย่าง
แม่ข่อยหิวเข่าวดิเดี๋ยวนี้แม่ บ่มีผู้ใดมาอย่างหรอกจิบเพิ่นกำลังสิถอดออกมา
พี่
เออ
เป็นแต่ศักดิ์สิทธิ์ที่ดอกแม่ ศักดิ์สิทธิ์แท้วะนี่
ทักษิณแท้แล้วเนาะมีหอดขึ้นพลังบุญ
อย่างก่อน
ขึ้นพลังงาน
คือพนักงานมาจะใส่
มึงสิไม่หาเขียนบ้างกูเขียนให้มึง
อุ้ยอยากเห็นดู
มึงเลิกกูเขียนให้มึง
ใช่ เออ โอ้แต่มาเห็นอีหยังดอกแม่แต่ว่าเป็นแต่ศักดิ์สิทธิ์ ดอกข่อยเสื้อแล้วความศักดิ์สิทธิ์นี่
เนี่ย
เออข่อยอยากได้ไปไปอยู่เฮียนอยู่ซ่านเฮ็ดจังไหนนี่
มันบ่ยากมึงมีหัวหมูหัวมาเสียนหลายคนโลก
บ่มีเร็ว
มึงมีอย่างมากสัก
มีแต่ขอบปุ่นกินบ่เบิดนี่เร็ว เพิ่งข่อยเฮ็ดเฮีย เส้นวายเพิ่นได้บ่
เออนั่นแหละเสียนของแท้
พี่ เส้นวายได้อีหลีก็ได้เอ้าสาธุเด้อแม่เอ้ยศักดิ์สิทธิ์อีหลีไปอยู่น้ำลูกน้ำเต้ามันมันเงียนดอกผู้ขากินบ่เบิด
ขนาดไรอีหลี ขนาดไรอีหลีมันเอาเรียราคาน้ำเมียเกิน
พี่คอยสิให้คอยบูชาอีหลีติแม่
เออ
สิเอาน้ำคอยหลายปานใด
สามแสนห้า
ราคาเท่าไหร่ก่อน
สามแสนห้า
สามแสนห้า
เออ
เฮ้ยขันราคานี่เนื้อดีพิมพ์สามีข่อยเบิ้งแน่ข่อยว่าต่อเจ้าดอกข่อยเบิ้งเอา ลูกบ้านมันคือหยุมเส้นคอย
ผมว่าทั้งเสียนพันทัเทีย
พี่
อืม
เอาน้ำข่อยเท่าไหร่ก่อน
สามแสนห้า
ให้ข่อยต่อเจ้าหน่อยแน่
เอามึงตายกูแล้วกูจะรู้มึงหลายปานไหน
จักห้าแสนซะไป
ฮะ
ห้าแสน
ยี่ห้านี่เป็นบ้าเนาะห้าแสนมึงจะมาขาดทุน
เท่าไหร่ค่ะ
ว่ากันจะเป็นการ
เท่าไหร่
จักสามหมื่น
เฮ้ยขันราคานี่คืออยู่ดอกเบิ้งอีกนะ เฮ้ย มันคือกินเส้นมีข่อยแม่
นี่มึงตายไล่ซื่อๆมึงเสียจังไหนสั่น
ข่อยบ่เชียร์ดอก เป็นแต่สิข่อยว่าเจ้าตัวข่อยแท้ๆ
นี่มาได้ตัวละของดีของแท้กูได้มามึงเศร้า
ศักดิ์ศรีดีหลี
เออ
ขัดศักดิ์ศรีดีหลีข่อยขอพิสูจน์บ้างแน่
เอามึงสิไปสูบจังไหน
ข่อยมีบังกะโพกอยู่นี่ข่อยได้จูดซะแล้วเบิ่ง
ไม่
เอาบังกะโพกกูไปใส่ยังแต่บังไฟจูดแม่นบังไฟอยู่นะใส่เรา
มันเป็นแนวบ่ล่ะ
แล้วสีแลนบ่
ว่าแล้วแล้วกันฟัง
จูดบ้างแน่เด้อ ตีดว่าบังไฟกูมือนี่ เอา บังไฟอีหยังกูก็เป็นนังซี่ อามือ บ่คือดอกแม่บังไฟ
นี่
ขอขอทดสอบบังกะโพกซะมันจังแตก
เมียน
ใช่ล่ะ นี่ คันบังกะโพกแตกแสดงว่าของปลอมแน่นี่
นี่ของกูว่าแจกกันแล้วกันกู
เอาลองอีกจะบาทก่อน ยังอีกจะบ้างบ่นี่ ปวดนะเด้อ สักสีดีๆนี่ อุ้ย
สามสิบครั้งบ้ามึงมา
บ่แตกอีหลีอ่ะแม่
เออ
บ่ท่านได้เชียร์ปานไหนมา
เฮ็ดจังไหนมึง
ไปว่ามันไก่เล่าโพด ไปเอายัดใส่ปากแล้วเลยได้บ่
มึงสิว่าอย่างแต่แกยัดใส่ปากยัดเขาผู้หลังนั่นก็ได้
ยัดเขาหูดังก็ได้
เออ
ขอพิสูจน์เบิ่งได้เด้อสันเด้อ เอา ลูกบ้านเพิ่นคือสั่นล่ะแม่
ที่ผืนย่ำห้อนมันจะโดดจังไง
ขอพิสูจน์เบิ่งได้เด้อสันเด้อใส่ปากเลยเนาะอ้าว สักสีดีๆไปอยู่น้ำลูกน้ำเต้าเด้อแม่เด้อ
เออ
โอ้ยขันปากบานนี่ข่อยบ่เอาได้แม่
โอ้ยของกูว่าบานกันแล้วกัน
นี่นะหนึ่งสอง
ไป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 
ก็แตกอีหลีอ่ะ ก็เชียร์มาบังเดียวมันอาจจะฟิวเนาะ เอาใส่จักสามบังเลย
มึงสิใช้เจ้าบังก่อน
สามบัง
เมียมึงใช้หลายปานนี้ลูกปั้นก็แถวเลย
มาโลนดอกแม่เอา ลูกพักแค่ไหนพักก็ยืนบ้างคอยจังสิ
ขี้เพิงมันยืนได้
พี่
เออ
ขอพิสูจน์เบิ่งนะเด้อสามบังเด้อบัดนี้เด้อดับบังหนึ่งมันต้องย่างบังสองอะนะ
จ้า
จูดได้นะ
จูดเลย
หนึ่งสองนี่ บัดนี้บ่ว่าตะเขียวเราสิออกเลย
ไม่หยังอีกครับ
หัวเราสิมุนเลย
ควาย
พิสูจน์เบิ่งนะเด้อหนึ่งสองเฮ้ย มันก็ยับหนี
มันหนักบ่เทียง
นี่ทำไมนะฉันนอนหนึ่งสอง
มึงอยากให้ของเงินเขาน่ะ แขนเขาละขาด มึงกลับไปมึงใช้กันนะมันแตกเขาว่าแตกแล้วนี่
อุ้ย ว่าแตกอีหลีอ่ะ แม่มึงสามบังกับรับท่านเอาใช้แม่เบิดพ่วงนี่นะลูก
มึงสิใช้หลายไปไหนก่อน
ใส่เบิดนี่แล้ว
หวานมึงคือสิใช้หลายขึ้นนาเจ๊
เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ได้แม่เอาใส่ปากนี่เนาะ
เออ
อ่าปากจะได้แม่มันก็หลง อ่าปากจะได้แม่ อ่าปากอ่าปากนี่ เอาใส่ปากเลยเนาะ จูบไปได้แม่นะ
ว้าย รับไปจูดอยู่ปากแล้วมันใช้มือแล้ว
ใช้ใช้เกาะ
มันใช้มือ
ใช้มือเลยสิฮะฉันนะเอาจากสีดีๆไปอยังนู้นหลวงเต่าได้แม่เด้อ จูบได้เด้อ
จูดเลย
หนึ่งสอง อารมณ์แห้งคักแถวบ้านนี่จะว่าปิดเอา ไปจักชัด อามเอ้ย อะ หนึ่งสอง ไม่อารมณ์แห้งเสีย
เฮ้ยมือมึงมันมีไว้จะมาจับตัวนี้
มานะจ๊ะนะ หนึ่งสองเออ จูดได้เด้อ กูว่าแล้วว่ามันสิแตกมา มันสิว่าแตกก็ได้ลูกเป็นมันกับพวกกูชื่อมาแต่แท้บานนี่ มุนอาญาแต่แท้รูปปั้นนี่เอา ใส่ละ อีผู้ขายไปใส่ละมานี่กันนะ
สาธุเด้ออีห่านี่มันลบลู่หลุปั้นผู้ขาขอให้มันมีอันเป็นไปเด้อสาธุ
กูสิเป็นอย่าง
เป็นรอย
จ้างกูก็ว่าเป็น ว่ามันกูสิเป็นก็มันมาละติ ลอยที่ไหนก็จกหีเจ้าของไม่แห้งใช่ไหม
ว้าย
โอ้ย เอาลอยเข้าไป
ปากมึงกันสิกือกี่วันนี่
ปากคือพร้อม
เออ
ไหน หาที่ไหน
หัวกันสิตาบัดนี้
ว่าก็จะ ปากโทษ จะไหนมึงจะมาผัวกูที่ป่ามึงมานี่ก็นี่แม่หมอ จะไหนมึงจะมาผัวกูที่ป่านี่ จะไหนมึงจะมาผัวกูที่ป่าผัวกูมันมาป่ากูหรอกมันหักกูแพ้กูคืออย่างนี้
หากมึงแพ้มึงหลาย
อือ
คิดกันไปไหนกันจะนับกันพี่เก้า
อือมันมาป่ากูดอกมันไง
ความดีนี่ว่ามึงก่อน
แม่จ๋า
ปล่อย
อ่ามันห่างมึงไปไหน
อือ
มันแจ้งมึงหลายไปไหน
จะทำมันเจ็ดร้อยกูแล้ว
ฮะ
เจ็ดร้อยจะหาใคร
หาข้อสี่โอ้
ไอพี่กี้
ยผ่านคนกัน
หาเมียไม่เหรอหาความเพศคนเฮามันบอกคือกันดอกแม่
เออมันยังหลายสายนิ่งสายนั่นเหมือนนี่
มาแล้ว
ขาดแต่แก่แน่แต่ฟ้า
อือ
ขาดชีวิตคู่กันนี่จังไรอะไรคือเรา
อ๋อ
น่าเห็นว่าผัวข่อยมาหน้าแล้วมันสิว่าปากข่อยจะไหน
เรื่องละมึงสิแจ๊ตัวให้มัน
เออข่อยเจียตัวมันแท้
อืมมันเออมัน
อ๋อ
เออจะเอาได้เผาข่อยมาได้มาไงนี่ก่อน
เออนั่นแหละไปอยู่น้ำมันได้เลยขันมันมาเออละมึงเหลียไปเลย
พี่กี้
จ๋า เอา
อ๋อ เอาตรงไหนครับพี่เมย์ตรงนี้ไหมคะ สิบล้อเสียหักยังหักหลบเลยเหรอเนี่ย แม่
นะ
ที่ไหนกูที่จิบที่ปากข่อยจังสั้น
เป็นหัวมึงบ่
ผัวข่อยเลยล่ะข่อยบ่ยอมได้จะได้เจอมาควงมายิ่งไก่หน้าไก่ตาข่อยไปจังซี่เจ้าซอยข่อยได้ไหม
มันบ่ไงหัวมึงน่ะคว้างมันยิ่งใส่มึงมันว่า
จ้า
มึงคว้างมันไม่ใส่มันเลย
เอาข่อยจิไปหาผู้ชายชื่อไม่บ้านไหนล่ะแม่
โอ้ยโอ้ยผู้ชายคนใหม่
พี่
เออ
พาข่อยไปนั่งหานะฉัน
พี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ